นนกุลชานนท์โผล่กลางไอจีทิมพิธาทันที หลังโพสต์ภาพคู่แอฟทักษอร เรียกได้ว่าทำเอาชาวโซเชียลเข้าไปคอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียว หลังจากที่ทิมพิธาว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 โพสต์ภาพคู่นางเอกสาวแอฟทักษอร พร้อมกับลูกสาวของทั้งคู่ระบุว่า Good to see you today at แอฟทักษอร ล่าสุดแม่แอฟมาคอมเมนต์แล้วจ้า โดยแม่คอมเมนต์บอกว่าเช่นกันค่ะ ดีที่พี่พิมพ์กับปีใหม่ได้เจอกันด้วย ล่าสุดก็มีอีกโมเมนต์ที่พากันแชร์ โดยผู้ใช้TikTok รายหนึ่ง เผยคลิปนาทีที่หนุ่มทิมหยุดรอสาวแอฟ ก่อนขึ้นลิฟต์และแยกกัน โดยพวกเขาก็ยืนร่ำลากัน หลุดโฟกัสหนุ่มที่เดินมากับแม่แอฟ นั่นก็คือนนกุลชานนท์สันตินธรกุล และต้องบอกเลยว่านนกุลชานนท์โผล่กลางไอจีทันที หลังเห็นทิมพิธาโพสต์รูปคู่แอฟทักษอร โดยงานนี้ทางด้านนนกุลชานนท์ก็ได้เข้ามากดไลค์ที่รูปดังกล่าวด้วย